โอเคหันมาหน่อยสวัสดี
ฮัลโหลจะโดดแล้ว
จะโดดแล้ว
เวิร์กว่าถ่ายรูปสวย
โอ้โห สวยสวย
อ่ะ
ครับผม โอเค ที่เหลือโดดลงมาอยู่ พร้อมยัง เออ เร็วเร็วเร็ว หน่วยแมวน้ำ โอ้ ถึงแล้วนะ ใช่เหรอฉันกลัว แหม แนวน้ำยืนถึงแล้ว ฮะ ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ งานหนุกไหมหนุกไหมหนุกไหม สุดยอดสุดยอด
มาอีกไหมมาอีกไหม
มาอีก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 รอบหน้าจะเอาเอาของให้มันพร้อมกว่านี้
ต้องแบบสปอตไลท์อะไรอย่างงี้
เออใช่ เอา พอละ
ไม่เอากล้องมาตัวเดียวนะอีกคนแบ่ง
แบ่งแบ่ง
แบ่งกันมา
แบ่งแบ่งกันมา
แบ่งกันมา
ไม่งั้นไม่งั้นไม่ไหว work เลย
ล่องไปเรื่อยๆแล้วจะไปเข้าถ้ำข้างหน้า
โอ้ work สุดๆ อารมณ์เหมือนตอนล่องลอยในน้ำเพชรบุรีแหละผมลอยมาโลอะไรนะชั่วโมงครึ่งผมลอยมาแล้ว